ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับมอสคุงนะครับ ก็วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟเหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเก่าแต่เราไปปรับโคโลนให้มันดีกว่าเดิมนะครับ แต่ก็จะมีการหลุดนิดหน่อยเพราะมันเป็นโคโลนเว็บนะครับ แต่ผมก็จะทำอันนี้ให้ดูภาพนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ก็ spawn ใหม่ครับ พอดี spawn เก่าเพิ่งลบออกไปมั้ง น่าจะอย่างนั้นนะครับ spawn เก่าเพิ่งลบออกไปก็มาสร้าง spawn ใหม่กัน อ่า ก็ตรงนี้จะเป็นพวกแอปเปิล เอ่อ ขนแกะนะครับ แล้วก็นี่เป็นชุดของ หรืออะไร ดาบตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านไอ้นี่ขายของนะครับ อะไร ก็ไปดูครับต่อมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซน warp นะครับ เป็นโซน warp กัน โอเค แล้วก็มาดูกัน โอเค home หนึ่งก็จะมาที่เดิมนะครับ ก็ตอนแรกผมอัดไปแล้ว แต่มันแบบ มันเสียนะครับ มันก็เลยมา โอเค ผมก็เลยมาทำใหม่ โอเคนะครับ ก็มาดูโซนอื่นกัน ก็เซิร์ฟนี้ผมก็เป็น เอ่อ อะไรผมเป็น วี ไอ พี เฉย แล้วเขาก็บอกให้ผมมาโปรโมท โอเคนะ ก็เลย นี่ก็น่าจะวับโอมสองครับ นี่ก็จะเป็นบ้าน บ้าน บ้านคนนะ นะ เออ ใช่บ้านคนถูกแล้ว <laughs> โอเคครับ มาเนี่ยครับ ก็ผมสามารถทุบได้มั้ย เออ ทุบได้อ๋อ ดูอ่ะ โอเค ไม่ใช่เซิร์ฟมันทุบได้ทุกคนนะครับ จะทุบได้บางคนเฉยนะครับ นี่ก็โอเค ล็อกกล่องไว้ ก็ผมมี โอ พี อยู่มั้ง เขายังไม่ปลดออกทิ้ง โอเค เดี๋ยวผมต้องซ่อม ซ่อมคืนเขาก่อน เดี๋ยวเขาด่า โอเค กับ spawn spawn เก่าก็เพิ่งโดนลบไปมั้ง ผมเมื่อกี้ผม รีเซิร์ฟไป ผมต้องรีเซิร์ฟไปเมื่อกี้ โอเค เนี่ยก็เซิร์ฟเราก็ยังไม่มีอะไรดีนะครับ ก็ ก็ชวนชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะ ก็ชวนชวนกันมาเล่นกันบ้างนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็จะ เดี๋ยวก็จะปรับใหม่อีกทีนะครับ ให้เป็นรีโมทแบบไม่ใช่เว็บครับ ใช้เป็นรีโมทอะไรนะ รีโมทเดสก์ท็อปมั้ง อืม รีโมทเดสก์ท็อป แล้วตามได้หลังอะไรไม่รู้ช่างมัน โอเคนะ ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีด้วยนะ กราบบ๊ายบายครับ ขอให้ชวนชวนเพื่อนๆมาเล่นกันด้วยนะครับ